ลือหนัก ลิซ่า เตรียมคัมแบ็กงานเดี่ยวเดือนกันยายน ปล่อยซิงเกิลแรกร้องคู่โรซาเลีย เป็นข่าวลือที่ทำเอาแฟนคลับตื่นเต้นกันทั่วหน้า เมื่อ fanbase ของโรซาเลีย ศิลปินชื่อดังชาวสเปน ได้ออกมาบอกใบ้การร่วมงานกันของศิลปินสาวฝั่งตะวันตก กับไอดอลเคป๊อปฝั่งตะวันออกอย่างลิซ่าและลิสามโนบาล หรือลิซ่า blackpink ว่าเตรียมจะปล่อยออกมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ โดยในอินสตาแกรมของแฟนคลับได้โพสต์บอกใบ้ถึงการร่วมงานกันของทั้งคู่ พร้อมเลข ศูนย์เก้า ที่คาดว่าน่าจะเป็นเดือนที่จะปล่อยผลงานดังกล่าว พร้อมกับยังระบุด้วยว่านี่ไม่ใช่งานเพลงของโรซาเลีย แต่เป็นงานเพลงของลิซ่าที่ร้องร่วมกับโรซาเลีย ซึ่งความเป็นไปได้ของข่าวลือดังกล่าวนั้น นับว่าเป็นไปได้ค่อนข้างมาก เพราะก่อนหน้านี้ลิซ่าก็เคยพูดในคลิปของเธอว่าอยากร่วมงานกับโรซาเลียและไทล่าในผลงานเดี่ยวของตนเอง และทั้งสองสาวนั้นก็นับว่าเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดกับลิซ่ามากๆด้วย โดยความสนิทสนมระหว่างลิซ่ากับโรซาเลียนั้น นับว่ามีไม่น้อยเลยทีเดียว โดยโรซาเลียได้พบกับลิซ่าที่งานโคเชล่าก่อนที่ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ลิซ่าและเฟรเดริกอาร์โนจะไปปรากฏตัวด้วยกันที่งานปาร์ตี้วันเกิดของโรซาเลีย งานนี้ข่าวลือการร่วมงานกันของทั้งคู่ที่เกิดขึ้น จึงไม่เกินจากที่แฟนๆคาดเดาไว้ก่อนหน้านี้แต่อย่างใด โดยโรซาเลียเป็นนักร้องสาวชาวสเปน ที่คว้ารางวัลใหญ่มาแล้วทั้งลาตินแกรมมี่และแกรมมี่อวอร์ดเพลงแรกที่ทำให้เธอโด่งดังไปทั่วโลกก็คือ Con Altura ในปี สองพันสิบเก้า ที่ร่วมงานกับเจบาวิน ซึ่งซิงเกิลดังกล่าวขายไปได้ถึง เจ็ด ล้านก๊อปปี้ และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเพลงที่ดีที่สุดแห่งปีโดย Billboard และ Pitchfork โดยเพลงนี้คว้ารางวัลลาตินแกรมมี่ในสาขา Best Urban Song นอกจากนั้นเธอยังเคยร่วมงานกับศิลปินชื่อดังมาแล้วมากมาย ทั้ง Bad Bunny โอซูน่า อาก้า และทราวิส สกอต และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ